สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาแกะวัสดุกันอีกแล้ว ไม่ใช่สิ แกะ lps ของแท้ ทำไมช่วงนี้แกะ lps ของแท้ เพราะว่า ครั้งนั้นซื้อมาแล้วแพงกว่านี้อีก เพราะว่าต้องเสียค่าส่งค่า lps ค่านู่นนี่นั่นอีกเยอะแยะ แล้วก็เราก็เลยเอาแบบซื้อมาจากโลตัสเนี่ยแหละ ง่ายดี ก็ตัวนี้เป็นตัวหมีนะ เออ แกะไม่ค่อยสวย ก็ขออภัยด้วยนะคะ เหมือนมีอะไรกัน ชื่อคำอยู่ อ้าว ไอศครีมตกลงมา แล้วก็มี กระดาษอะไรก็ไม่รู้ เป็นภาษาอังกฤษเยอะแยะเป็นไปหมดเลย โอ้โห ยาวเฟ้ยเลย อืม นี่ก็ท่าทางจะยาว โอ้โห โอ้โห อือหือ ยาวเฟ้ยเลย ภาษาอังกฤษเต็มไปหมดเลย อ้าว มีกระดาษ เอ้ย มีพลาสติก ไม่ต้องอันนี้ก็ได้นะ เพราะว่าคลิปก่อนก็อันนี้ดึงออกมาก็ได้เลย เอือ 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 ถ้าหากจะต้องตัดแล้ว เราจะทำตามสัญญา ขอเวลา ไม่นาน เออ และแผ่นดินที่งดงามแท้ๆดึงหัวไม่ได้ถ้าเกิดไม่ดึงอันนี้ เอือ ได้แล้ว ไอศกรีมมาหน่อย ชีคามิยา ทันทาม เสร็จแล้ว สวัสดีค่ะ ฉันเป็นหมี มีวิกผมด้วย ชอบทานไอศครีมมากที่สุด หยับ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  แล้วนี่คือเพื่อนของฉัน จินนี่ แคสอย่างยาว แคสเกม แฮปปี้ และพุงกี้ และฉัน ก็ชื่อว่า ออเรนจ์ค่ะ จบแล้ว